สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะวันนี้สาวบุรีรัมย์จะพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดนะคะแล้วก็ดูบรรยากาศสวยๆของธรรมชาติที่สวีเดนนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสาวบุรีรัมย์ได้เยอะหรือน้อยนะคะกับเห็ดคันตาเรสนะคะหรือว่าเห็ดมันปูของเรานั่นเองนะคะไปดูกันเลยค่ะพามาเก็บเห็ดนะคะดูค่ะเล็กๆดอกเล็กๆนะคะกำลังงามเลยค่ะทอดโดยไปตาม
Nej men det är så jävla mycket mygg.
อืมเดี๋ยวให้สาวน้อยเก็บนะคะ <laughs> ยุงก็เยอะนะคะเพราะว่าฝนมันตกอะค่ะอันนี้เป็นข้างถนนเลยนะคะทางทางถนนที่ว่าเราจะไปตกปลานะคะวันนี้จะพาไปตกปลากับเก็บเห็ดนะคะเดี๋ยวกันเดี๋ยวไปเดี๋ยวสาววิรัมขอเวลาเก็บเห็ดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าได้เยอะไม่เยอะนะคะ
Ja, nu förbi jag. Vad skulle vi göra?
Våra huvudpåsar ta imorgon.
Mm.
Sen när du åker här. Jo, det har vi en trädgård. Ja, vi ska, vi sticker hemma sen med ostron och sånt där, eller hur? Vi har ju jättesnyggt med ostron, kantareller, räkor, eller hur? Ja, ja, precis som förut. Eller hur, Tab? Gör med allting.
ได้แกงหนึ่งค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวบุรีรัมย์นะคะแล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบุรีรัมย์นะคะเดี๋ยวไปดูว่าสาวบุรีรัมย์จะทำอะไรให้เพื่อนๆดูในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะพบกับคลิปหน้านะคะ